สวัสดีคนมาทุกคนที่อยู่กับ locknas ในเกมโปเกมอนไม่ดิชื่อเกมว่า Phoenix Rising ใช่ มันชื่อว่าเกมว่า Phoenix Rising นะครับ เป็นเกมโปเกมอนนั่นแหละ คือเดี๋ยวก่อนเกมหนึ่งคืออะไร อ๋อ ต้องกดเลื่อนเอา space bar เป็นเกมโปเกมอน fan-made ที่เขาทำมานะครับ ก็อันนี้ด็อกเตอร์น่าจะบ่นอะไรอย่าง ผมเร่ง speed ด้วย ชื่อเพลงมันดังไปหรือเปล่า นี่ผมจะเล่นตัวผู้หญิงแน่นอน ไม่ชอบผู้หญิงมากนี้เลยมันทำไมมันใส่กางเกงไง ฮะ ไม่ดีเลย โว้ อาเรียไม่ อาเรียอาเรีย อาเรีย
リーベ・デルチ。
นี่แหละชื่อนี่แหละเท่สุดละ ด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้ คือผมอัด part แรกมันก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้ setting อะไรอาจจะมีอะไรพังสักหน่อยนะครับ นี่เป็นการลองกล้องในคลิปครั้งแรกบวกกับการลองเกมนี้ครั้งแรกด้วย เกมนี้ก็เขาบอกว่ามี part หนึ่งอย่างเดียวใช่ปะหรือมี part สองด้วยปะ เสียงผมเบาไปหรือเปล่า Phoenix Rising แบบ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  แบบแบบ เอ้ยเมื่อกี้อ๋อพอกดออกไอ้นี่หยุดด้วย เฮ้ยมีบูเปอร์ด้วยบูมอนโหดแต่โคลาแบร์ชอบมากเนี่ยนะนี่ครับ คือตอนจอคือกล้องอยู่ตรงนี้ผมมองจอคอมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วช่วงนี้ก็จะ พอเล่นโปเกมอน fan-made ภาคนี้จบก็ไปเล่นภาคอื่นต่อนะครับ จะวนนั่งเล่นโปเกมอน fan-made นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะทำให้ช่องนี้กลับไปช่องโปเกมอนอีกครั้งนะครับ ดีดนิ้วนะครับดีดไม่เป็นนะครับ นานจังวะ ท่านทำซูมเหมือนภาค Black อะนะครับเหมือนภาค Black เลย Black 2นะ นี่คือเขาปลูกเบอร์รี่กัน ก็ดูสมจริงดีนะ เพราะว่า ปลูกเบอร์รี่อะนี่คืออะไร ป่าฮอลทรอนฉันเธอปู่บอกหลานไปเรื่องไม่ก็ไม่ผมมันปู่แล้ววะ ก็แบบว่าฉันบอกเธอไปเรื่องว่าทำไมฉันถึงอาศัยอยู่ข้างในนี้ฮอลทรอน ป่าฮอลทรอนนี้ อาริเพราะที่นี่อย่างธรรมชาติมันคือธรรมชาติมันโคตรจะดีดีมากๆ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เป็นความจริงที่ถูกต้อง ในโลก ใบนี้ ตามมาดื่มชากันซะหน่อย quest แรกนะครับ กด X เพื่อเปิดเมนูเฮ้ยเกมมันดูดีป่ะ ดอนดูดักดูดีเลยครับ อ๋อกดอันนี้เพื่อนี่ กดอะไรวิ่งป่ะ shift ดิมันต้องมี shift วิ่งดิ อ้าวมันเดินไปได้แล้ว บอส What What อ๋อเมื่อกี้กดอะไรวิ่งวะกด shift อ่ะ เออกด shift เด็กนี่ไม่ผ่านนั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอตรงนั้นน่ะรู้เปล่าว่าตรงนี้มันอันตราย ถ้าลงไปแล้วจะกลับปีนกลับไม่ได้อีกเลยโอ้โหโหดจังวะเกมนี้มันปีนได้ด้วยเหรอเออได้นี่หว่ามันปีนบันไดเล่นกันทึกทักทึกทัก โอเคโปเกมอนก็เป็นปีนบันไดได้แต่ปีน คันดินนะนิดเดียวไม่ได้ครับโคตรงงเลย ข้างบนมีแหละ อย่าคิดว่าผมจะไม่สงอ้าวเฮ้ย อย่าไปไหนโว้ยมากินชาเดี๋ยวนี้ ไม่อยากกินชา ไอ้นี่เดี๋ยวก็ดักเราอีกอะเออไปก็ได้ <coughs> เออเพลงดังไปป่ะ เพลงมันดังไปตลอดเลยว่ะ เฮ้ยจริงๆไม่ดังแบบผมลดเสียง หูฟังมันเปิดไฟเองใช่งั้น ทำ quest อันนั้นเสร็จแล้วนะครับแม่งฟอนต์อ่านยากว่ะไอ้ฟอนต์ quest คือเราถูกเลี้ยงโดยนักปราชญ์เราเป็นหลานจอมปราชญ์ใช่ไหม นี่เรื่องเยอะจังวะ <laughs> ขี้เกียจอ่าน <laughs> บอกตรง ต้องไปหาแม่ แล้วก็มี quest ไปหาไปที่แลบนะครับ ไปเอาชาจากแม่ใช่ไหม quest คืออะไรนะเดี๋ยวก่อน ไปเอาชามาจากแม่นะครับ ไม่อยากเจอแม่เจออะไรนั้นอยากไปผจญภัยแล้ว อยากผจญภัยแล้วครับค่ะคือ ไม่อยากเจอแม่ทั้งนั้นนะผจญภัย อย่างนี้ เด็กดื้อและ FPS เกมแม่งเหมือนตกๆด้วยนะคืออะไรเกมนี้มันโหดเกินไปละ จริงไงผมเห็น FPS เกมมันตกๆข้างบนนี้นี่ไง เฮ้ย double นิโด ฆ่าแม่ง นิโดม่วง shiny นี่ใช่ปะ ไอ้นี่มันสี shiny ไม่ใช่นิโดรันตัวผู้ด้วยนะครับมันสี shiny เมื่อกี้เกมมัน FPS ตกๆว่ะ เดี๋ยวคนตีกันตรงนี้ โอ้เบอร์รี่ขโมยซะ ผมใส่เสื้อตัวฟ้านะครับผมไม่ได้อัดวันที่ผม live stream ไม่นั่นนะ บางคนอาจจะคิดว่าแม่งเสื้อเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ โอ้ ไอ้ด็อกเตอร์สไปซ์เหมือนผู้ชายเลยอลิโอ้เฮ้สวัสดีอลิมาช้านะ Professor Lotus บอกว่าจะมาเร็วๆจำฉันได้ใช่ไหมฉันคือทิม ฉันพวกเราเคยเจอ2 ครั้งมั้ง ก็ไม่อะไรหรอกสวัสดี มา เอาโปเกมอนตัวแรกใช่ไหม อยากเจอโปเกมอนใจจะขาดเลยใช่ไหมล่ะ โปเกมอนมันโคตรน่ารักเลย โอเค จะให้ไปดูแล้วกันนะ ก่อนที่เธอจะมาเป็น sneak peek รอบพิเศษ โอ้โหไอ้ด็อกเตอร์มึงไม่อยู่บ้านอีก บ้าบอมาก เองก็พูดสรุปย่อๆได้ไหมเลย เฮ้ย นี่มันผักกาด นี่คือเพทิวผักกาด น่ารักใช่ไหมล่ะ มีแค่ตัวเมียอย่างเดียวด้วย โอ้ ถ้ากินใบของมันแล้วก็จะได้พลังแบบเพิ่มพลังด้วยนะ บ้าแล้วเฮ้ย แต่ฉันไม่เคยลองเลยอะโอเคไปตัวต่อไป กาดี้ โอ้ อันสุดท้ายเป็นสตาร์มี่ นี่คือกาดี้โปเกมอนลูกหมา ชอบทรงผมนะไหมล่ะ ทรงผมโคตรเท่อะมันคือธาตุไฟนะ เหมือนหมานะ เหมือนหมาเลย นี่คืออะไรมิวทูข้างๆเนี่ยทางขวาเนี่ย นี่คือสตาร์มี่โปเกมอนที่ฉันชอบมาก ไม่ใช่ว่ามันโคตรเท่เลยไม่ใช่เหรอ ฉันชอบโปเกมอนน้ำมากเลย โปเกมอนที่รูปร่างเหมือนดาว เพราะว่ามันคือซูเปอร์สตาร์แล้วก็มันสามารถเขาเรียกว่าเติบโตร่างกายมันใหม่ได้ด้วยก็โคตรบ้าเลย คือมันปลาดาวนะ อยากได้สักตัวหนึ่งยังโอ้ไม่ลองไปหยิบสักตัว professor ยังไงก็ให้เธออยู่ไหมฮะเดี๋ยวก็บอกที่หลังก็ได้ ฉันรู้เดี๋ยวว่าความตื่นเต้นขนาดไหนที่แบบกับการได้โปเกมอนตัวแรกนะครับ ใช่ผมตื่นเต้นมาก ไปดิ ผมเล็งไว้ละ มีตัวหนึ่งที่ผมชอบ F12 เหรอ กดเพื่ออ๋อ กดเพื่อ reload save เอาเฮ้ย เอา ผมไม่ได้ไปกดไม่อ่านก่อนเลย ก็ต้องฟังไอ้นี่บทใหม่แล้วนะ มันจะบ้าแต่พังก็วันนี้นะครับ Fast Instant Slow Instant เคแบบ Instant Battle On Battle Style โอเค Confirm โอเคครับ ตัวที่เราเลือกก็ตัวเนี้ย มา จับ มา จะเอาโปเกมอนผักกะหล่ำปีใช่ไหม ใช่ ใช่ ตัวนี้ก็คือ เมื่อกี้มันชื่อเพทริลงั้นเราจะตั้งว่า Pure แปลว่ายาไปเอาไปเถอะ เป็นยาวิเศษ ว้าว กด control ให้โปเกมอนมาเดินตามได้ด้วย โอเค ไอ้ professor ไอ้บ้านนั่นจะกลับมาแล้ว New Quest โอ้ เฮ้ย เร็วเกินป่ะ quest มันเด้งเร็วเกินนะคุณ คือเราเป็นนักแคะเกมเราก็อยากจะอ่านในเรื่องซะหน่อยนะครับ quest ว่าไงวะ ไลเลเล็กไลโลตัส ไปหา ด็อกเตอร์โลตัสที่แทงเกวงเกวงเกวงแทนคิโล แทนแทนเกวงเกวงแทนคิโล แต่คือไปอย่างแรกที่เราอยากจะไปคือไปหาแม่นะครับ เนี่ยแม่อยู่นี่แหละ เนี่ย บ้านหลังเนี้ย ไม่รู้มั่ว นี่ใครพ่อใช่ไหม ไม่ใช่ละ ไม่ใช่พ่อละ ใครวะ โหทีวีโคตรดีด้วย เอ็งเป็นใครเนี่ยฮะ เอ็งเป็นใครลุงโล้น พ่อแม่เราต้องเป็นหัวทองดิวะ แม่อยู่ไหน แม่ไปไหนฮะ ลูกจะออกเดินทางตามล่าหาโปเกมอนมากมาย ปล่อยให้ลูกสาวมาเดินเล่นดึกดื่นได้ไง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วแม่ นี่แหละใช่เลย ตึงตึงตึง ได้ถุงชา เคลียร์เทพมานะ ป่ะ เลือกได้ดีนี่โปเกมอนใหม่ อ๋อต้องหาที่ทอนคิโลดาว ไม่แฟร์เลย ที่นี่คือป่า ซูเตอร์คือนี่ปะ กลับมาแล้วสินะ โอเค ได้โปมอนเกมโปมอนหน้าใหม่ เมื่อกี้ quest ที่ทำเลยผมไม่ขึ้น quest เร็วเกิน ผมละงงจริงๆ ผมจะจับโปเกมอนแล้วครับคุณแม่ คุณแม่ โอเค quest ก็คืออย่างนี้แหละ อย่างเดียวก็คือ ไปหาด็อกเตอร์โลตัส ไม่มี side quest อะไรทั้งนั้น ผมเริ่มมึนกับเกมนี้จริงๆเลยนะครับ อยากเจอไอ้ด็อกเตอร์กำกานะด็อกเตอร์กำกา ด็อกเตอร์กำกาอยู่ไหน นี่แหละฝั่งนี้ผมว่าใช่ ชื่ออะไรเมืองอะไร ถนนเลขหนึ่ง เฮ้ยผมมันตัวแรกมาแล้ว เฮ้ย เซนเทรต ไปเลยพิว จริงๆเลือกโปเกมอนตัวแรกเป็นอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ชิบหายแล้วมันบังนี่มาขึ้นไปบนปะ ย้อนนิดนึงได้ปะ ไม่ต้องดูหรอกหน้า locknas อะกำกา ใช่ปะ เออผมตัดหน้าตัวเองทิ้งดีไหม ไม่ช่างมันก่อน Tackle อย่างเดียวอะ Tackle ไปเถอะ Tackle Reflect เออมี Reflect ด้วย ตอนแรกนึกว่าเป็นท่าพืชกับกำกากำกาสิ Reflect แต่เอาเป็นเมื่อกี้ท่าเอาเป็นวายวิปเลยนะคืออะไร มาแล้วมอนนะครับ ยังไม่บอลเลยสักลูกนะโอ้ยพี่ ชี่ผมมันสุดเท่นี่ว่ะ26 นาทีแล้ว เดี๋ยวต้องตัดอีกเยอะแน่เลยบทพูดกันเยอะอะพูดเยอะเออเยอะอีกแล้ว เฮ้ยซูบาเมะไม่เอาผมไม่ชอบซูบาเมะมันกำกาเอื้อพุ่งชนดังแปะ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  ตายสาม ชิปแล้วครับหนีดิ ซีคืออะไร ไม่ What the fuck การเล่นโปเกมอนครั้งแรกของเขาในรอบปีในรอบครึ่งปี เขาแพ้ และเขา ยอมรับไม่ได้ กับสิ่งนี้ เอาเฮ้ย เฮ้ยคิวตี้ไฟ โปเกมอนธาตุ fairy นะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะ บาแล้วมันดูดพืชมันดูดพืชจากพืช6แล้วเฮ้ยเยอะว่ะ ได้ท่าลิงซีด้วยครับ หนี เจออีกแล้วเหรอ ไอ้นกนั่นอีก พีจีแค่จะเก็บโอรานเบอร์รี่เนี่ย เพิ่มเลือด10แต่เสียตังค์ไป47 บาทนะครับโบโอรานเบอร์รี่อันเดียวเท่านั้น ไอ้นี่สู้แน่นอน และต้องสู้แน่นอนอ้าว แต่แถวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมว่าเอ้ย ดอกไม้ นี่เมืองแทนคูรูใช่ไหมเออใช่ด้วย มีคนยืนมุงอะไรกันข้างบนแต่เราฮิวก่อน เฮ้ย คุณจอยหัวเขียว มีลักกี้ด้วย ไปต่อดีกว่าเมืองมืดๆมาก ใครเนี่ยและไอหินบ้าเนี่ยมันใช้ยังไงกูยินดีที่ได้ให้ตอบนะ มันคือหิน หินพัฒนาหินแห่งการพัฒนาร่างน่าจะเป็น evolutionary หินพัฒนา ทำงานด้วยเวทมนต์เวทมนต์ฉันไม่เชื่อในเวทมนต์ มันคือเวทมนต์แห่งการพัฒนาร่างเพื่อนของฉันเพื่อในให้โปเกมอนเธอโปเกมอนนายดูมันแปลงร่าง โปเกมอนของนายมันจะเก่งขึ้นเร็วขึ้น และโจมตีมากขึ้น การล่าทุกตัวงั้นเหรอใช่ทุกตัว ไอ้มิวแทงนั่นกลายร่างได้เหรอตำรวจมาจับแล้วนะ ด็อกเตอร์โลตัสนี่ไง ไอ้นี่มันบ้า มันหลอกลวงมันขายบัตรการ์ดพลังงานให้คน ฉันเป็นแค่เซลแมน เป็นคนนักธุรกิจเล็กๆไม่คิดจะขโมยของใครหรอกนะอ๋อพวกนายพาฉันเข้ามาเองนี่ ชวนฉันเข้าบ้านเอง ก็คือไอ้พวกเซลแมนหลอกขายของนะครับ ไม่โกหกเรื่องนิดนี่มันคุยผู้หญิงนี่ใครเนี่ย มันคือพวกหลอกลวงหรือเปล่าทำไมถึงเคลมว่าฉันโกหก ฉันคือจาโลตัสเธอเรียนในมหาลัยทรินิตี้ทีนิต้า มีมหาลัยด้วยเหรอ ฮะ ศาสตราจารย์งั้นเหรอโอ้น่าเชื่อถือจริงๆนี่มันขยะที่นายหาขายเราเนี่ย ใช่มันดูเหมือนขยะเลย เอาเงินคืนมาต้องการจะ refund งั้นเหรออย่าเช่งได้เงินงั้นเหรอแบบ เอาเฮ้ยเอาไปไหนแล้วหายไปแล้วไม่มีทั้งเขาไม่มีทั้งเงินที่พวกเราเอาเฮ้ย ตัวร้ายคือเซลแมนคืออะไรวะขอโทษนะคือแบบตอนนี้หมู่บ้านกำลังมีปัญหาเพราะว่ามันมีเซลแมนมาหลอกขายของการ์ดพลังงานบ้าอะไรไม่รู้ บอกว่าไอ้การ์ดพลังงานเนี่ยมันสามารถกินได้ทานได้ ช่วยลดค่าไฟฟ้าด้วยทุกคนในเมืองนี้ถูกหลอก เดี๋ยวอนาคตจะอะไรก็ไม่รู้ผมลืมอ่าน Quest complete New Quest Swindler อะไรทุกอย่างเดี๋ยวก่อนดูแป๊บ ผมจะพยายามตัดเนื้อเรื่องออกให้หมด <laughs> แล้วกันนะ Quest คืออะไรไปสำรวจเทรดฟาร์มนะครับ ยังดีที่เกมนี้มีระบบ ไอ้นี่จะได้ไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องนะครับ นี่ใช่ไหม มี Beautifly ด้วย โอ้มีรีบอมบี้ กด Z เพื่อจะ speed ดี เอ้ยแม่งเอ้ย โจอี้ ยังสเตอร์โอลิเวอร์ Z แม่ง ปล่อยเซนเทรดออกมา แดม ฉันจะไปจับโปเกมอนเพิ่มแล้ว พาราไลฮิว นี่คือซีโร่ใช่ไหม ขึ้นไม่ได้ด้วย ซีโร่ หยุงฉาง โอ้ตัวนี้มีหญ้า ใครเนี่ยนึกว่าจะเป็นผู้ใหญ่แม่งเด็กอีกแล้ว นักเรียนแซด ปล่อย ไต้หลู เทลโล ก็จะจับโปเกมอนเพิ่มนะเพราะมันเหมือนใช้มอนนกกันเยอะมากเลยแล้วผมก็แบบ ผมก็ไม่ถูกใจสิ่งนี้มากๆอ่ะ ไป <coughs> เฮ้ย ฟากรอบสอง โปเกมอนพืชนะครับโปเกมอนพืชตัวแรกนี่คือ อะไรที่ดีสุดๆไปเลยนะครับ การเลือกโปเกมอนพืชเป็นตัวแรกมันทำให้ผมได้รู้ซึ้ง ถึงความดีงาม ของเทรนเนอร์มากมายที่ผมซื้อบอลมาใช่ไหม เอามาแก้ปัญหาเนี่ย แม่งยังไม่แจกบอลผมหรือแจกแล้วกะว่าจะเลิกแล้วเพราะงั้นเรามาหาจับโปเกมอนสักตัวดีกว่าครับเพื่อมา แบกทีม เพราะไอพิวนี่มันกำกาเกินกำกาบอกเลยคำว่ากำกา เกินคำว่ากำกาเป็นคำว่ากำกา เอาว่าเรื่องโปเกมอนใหม่อ่ะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ผมว่า ตามวิถี นี้แหละดีแล้วนะครับ คือหัวมันเกินไปเนี่ย นั่งสูงเกินอ่ะ ไม่ดิผมปรับกล้องให้มันต่ำเกินนี่ตรงนี้ อีกที่มันจะโยกหัวอะไรก็ได้ หรือจะนั่งเกินนั่งยืดตัวแค่ไหนก็ได้ จบคลิปแค่นี้แหละ46 นาทีโอ้ย เยอะใช่ไหมเลย เดี๋ยวค่อยตัด อยู่บันทึกไว้
คิดจะพูดแต่ก็พูดยังไม่คิด รู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำปางตาย